นะครับ เฉพาะอ่าที่ผมทำโรงทานน้ำไปเมื่อวานนี้ก็ทำโรงทานน้ำไปนะครับ ก็คือขอรับเป็นเจ้าภาพน้ำไปเลย ขอรับเป็นเจ้าภาพน้ำโครงการไปเลย ขอรับเป็นเจ้าภาพน้ำไปเลยพรุ่งนี้นะครับสำหรับท่านที่อยากทำร่วมทำบุญพรุ่งนี้ค่อยโอนมา พรุ่งนี้ค่อยมาโอนกัน สวัสดีครับพี่กัญญานีดาวสวัสดีครับ พรุ่งนี้ค่อยโอนเงินมาร่วมทำบุญกับหลวงตาบุญชื่นกันนะครับ ส่วนวันนี้ผมแค่มาบอกเฉยๆว่าเออ พรุ่งนี้เราจะมีการ ร่วมทำบุญกับหลวงตาบุญชื่นกันนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาร่วมทำบุญกัน ไอ้ทำบุญเนี่ยไม่ได้ทำบุญให้ให้ใคร ไม่ได้ทำบุญที่วัดให้อะไร คือไปซื้อวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ ไปซื้อวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ เอาเงินเนี่ยไปซื้อวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลนะครับ ท่านหลวงตาบุญชื่นท่านก็รวบรวมรวบรวมให้นะครับ ตอนนี้เป็นช่วยโรงพยาบาล นครพนมนะครับ โรงพยาบาลนครพนม แล้วก็โรงพยาบาลอำเภอวังยางนะครับ ก่อสร้างอาคารโรงพยาบาลวังยาง แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยให้โรงพยาบาลนครพนม มันเป็นเรื่องที่ดีนะ มันเป็นเรื่องที่ดี ผมว่าการทำบุญเนี่ย มันไม่ได้เราไม่ได้สนใจหรอก เราไม่จำเป็นต้องไปสนใจหรอกว่าจะเอาทำทำบุญให้มันเพื่อให้เราได้ผลประโยชน์ตรงนั้นตรงนี้นะฮะ หลายคนหลายคนนักท่องเที่ยวหลายคนที่ผมบอกว่าทำไปเถอะไม่ต้องขอนะครับทำตรงนี้แล้วไม่ต้องขอ ทำตรงนี้แล้วไม่ต้องขอนะครับ ถ้าอยากจะขอไปขอตรงที่เออเราทำกับบางทีเราทำกับวัดทำอะไรเงี้ยจะขอก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านให้พรแบบเนี้ย ถ้าทำทำกับแบบ อ่าไปซื้อโลงศพทำบุญซื้อโลงศพทำบุญซื้อผ้าห่อศพหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องขอ อ่าแอนนี่ แอนนี่ คู่เหรอถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับผมสวัสดีครับ คือทำบุญเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่ชนะทำไปฮะแอปเปิลนารีสวัสดีครับ คือการทำบุญเนี่ยทำไปฮะทำอยากทำทำเลย แล้วก็ไม่ต้องไปดูฤกษ์ดูยาม แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจว่าจะขอเอ้ยทำกับคนนี้ทำกับคนนี้เราจะได้ไม่ได้ ในทางพระพุทธศาสนาในทางความเชื่อนะ การทำบุญเนี่ยนะทำบุญหรือรับพรนะถ้าได้รับพรจากพระนะครับโรซิยา โจฮารีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอ่อทำกับพระผู้มีศีลทำกับพระผู้มีศีลพระผู้มีธรรมพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงไปด้วย พุทธานุภาพของท่านก็คืออ่า อยู่ในศีลในธรรมเนี่ย คุณน่ะจะได้บุญเต็มๆเลยอันนั้นน่ะใช่จะได้บุญเต็มๆเลยครับแบบนั้นน่ะดี กินกาแฟกัน กินกาแฟเฉยเลยสิบเอ็ดโมงผมก็กินข้าวเช้ามานะครับผมไม่ได้กินกาแฟตั้งแต่เช้าแล้ว ไปทำธุระทำอะไรมาตอนนี้ผมอยู่ที่สำนักงานเพราะว่าพรุ่งนี้เราเราเตรียมตัววันนี้เมื่อวานนี้แล้วก็มะรืนนี้เอ่อ เมื่อวันซืนนะครับเพื่อที่จะร้านพี่ตั้งสวัสดีครับผมเพื่อที่จะต้อนรับหลวงตาบุญชื่นในวันพรุ่งนี้นะฮะ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธจะมานอนนะ มาจำวัดที่อบตนางัวอำเภอบ้านแพงนครพนมในวันพรุ่งนี้นะครับที่เนี่ยเลย อาคารนี้เลย นอนอาคารนี้เลยฮะ โดยที่ พวกผมสามารถมานอนได้ผู้ชายนอนในอาคารหลังเดียวกันได้ยกเว้นสุภาพสตรีสุภาพสตรีเราก็จะจัดที่ให้นอนด้านนอกไปให้นะครับ ทีนี้นี่กล่องบริจาคเบอร์เริ่มเลยเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมยกมาเลยดีกว่าดูนะดูนะ ตอนนี้เราทำกล่องบริจาคไว้ให้คนเขามาบริจาคนะครับนี่เลย มันเริ่มเลยฮะ หน้ากล่องเขียนชัดเจนนะครับหน้ากล่องเขียนชัดเจนนะฮะขอเชิญร่วมบริจาคสมทบทุนเพื่อจัดหาเครื่องมือการทางการแพทย์นะครับสำหรับโรงพยาบาลนครพนมตอนนี้โรงพยาบาลนครพนมนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ให้หลานทำกับข้าวไปร่วมโอ้ครับขอบคุณครับ สนับสนุนก่อสร้างอาคารสำหรับโรงพยาบาลวังยางด้วยอันนี้สร้างอาคารนะครับอันนี้จัดหาเครื่องมือทางการแพทย์สำหรับท่านที่อยากจะมาร่วมมาเองได้มาครับมาเองได้มาวิษณุทรัพย์นาคสวัสดีครับผมสวัสดีครับ คือ เอาวางไว้ไหนดีวะ <laughs> พวกผมอะทำหมดแล้วทำหมดแล้วทั้ง ทั้งเป็นเรื่องอ่าร่วมสมทบทุนนะครับร่วมสมทบทุนแล้วก็จัดเตรียมสถานที่แล้วก็ทำโรงทานอีกต่างหากทำโรงทานต่างหากด้วยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนมาเยอะคนมาเยอะครับหลวงตาบุญชื่นไม่ใช่ ไม่ใช่พระภิกษุสงฆ์ระดับ ไม่ใช่พระภิกษุสงฆ์ระดับ อำเภอหรือจังหวัดแต่ท่านเป็นระดับประเทศไปแล้ว ท่านเป็นระดับประเทศไปแล้วก็คือ การบำเพ็ญ ศีลภาวนาการบำเพ็ญสัจจะของท่านน่ะ เป็นระดับประเทศไปแล้ว มันทำให้ท่านเป็นระดับประเทศไปแล้วท่านไม่ได้ หลวงตาบุญชื่นไม่ได้ไปแสดงตัวนะว่าผมเป็นคนรักษาสัจจะนะอาตมาเป็นคนรักษาสัจจะอาตมาเป็นคนรักษาศีลไม่นะครับ ท่านไม่ได้พูดนะฮะยังไม่ได้ไปพูดเลยแต่คนเขาเห็นด้วยตาตัวเองว่า โอเคแหละไม่รับเงินไม่รับอะไรทั้งสิ้นรับแต่น้ำแล้วอะไรเงี้ยไอ้เงินบริจาคเนี่ย หลวงตาบุญชื่นไม่ได้จะรับเองนะหลวงตาบุญชื่นเป็นแค่ แกนนำเป็นผู้เป็นผู้นำให้คนอื่นเนี่ยให้คนให้คนอื่นเนี่ยได้มาร่วมกันช่วยกัน ได้มาร่วมกันช่วยกันนะครับช่วยชีวิตคนอื่นสราวุธ อ่อนเหลาถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับสวัสดีครับโกเมน ลาระบบนะฮะถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีทุกท่านนะฮะหลวงตาบุญชื่นเนี่ยท่านไม่ได้เป็นคนที่มารับเงินให้ให้ให้โรงพยาบาลนะครับแต่ว่าท่านจะเป็นคนที่แกนนำนะครับด้วยความที่ว่าท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้วก็เป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็เลย มีคนเคารพศรัทธาในตัวท่านเยอะ จะเป็นการง่ายหากท่านเป็นแกนนำในการจัดหาทุนทรัพย์ ขอรวบรวมเงินจากแต่ละคน คนละบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทก็แล้วแต่ ท่านไม่ได้ว่านะครับ ว่าจะให้บาทสองบาทไม่มีใครว่าครับ ไม่มีใครว่าใครฮะ อยากให้บาทหนึ่งสองบาท ให้หนึ่งบาทด้วยความศรัทธา กับให้หนึ่งล้านบาท ด้วยอารมณ์เนี่ยหนึ่งล้านบาทไม่ได้บุญเท่าหนึ่งบาทด้วยซ้ำนะขอบอกนะ จริงๆนะ ให้ด้วยความศรัทธานะครับ ให้ด้วยความศรัทธา ให้ด้วยความเต็มใจที่จะให้ ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ให้แบบนี้เป็นการให้ที่ดี เป็นบุญ เป็นการให้ที่เป็นบุญนะครับ เป็นทานสมบัติที่ดีนะครับ เป็นทานสมบัติที่ดี ส่วนการให้โดยแบบเอ้ย โอ้ย ถามจังเลย เอาไป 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 แบบนี้ไม่ได้นะครับ แบบนี้ไม่ได้บุญด้วยซ้ำ ไม่ได้บุญด้วยซ้ำ ทำด้วยอารมณ์นะครับ ทำด้วยอารมณ์ ถามว่าได้บุญไหม ได้เหรอ ได้ มันเป็นเศษบุญน่ะ มันเป็นเศษบุญน่ะ เขาเรียกว่าเศษบุญใช่ไหม ได้นิดเดียวอ่ะ เพียงนิดเดียว เหมือนเศษกรรมอะครับ ทำบุญมาเป็นล้านครั้ง แต่ยังติดเศษกรรมนิดนึงอ่ะ นึกออกเปล่า เคยทำบุญมาเป็นร้อยรอบพันรอบในชาติที่แล้ว แต่เดินไปเตะพระครั้งเดียวเมื่อชาติที่แล้ว ก็กลายเป็นเศษกรรมติดตัวมาจนถึงปัจจุบันแบบนี้ ประมาณนี้เลยนะครับ นั่นคือ นั่นคือเศษกรรมแล้วก็เศษบุญอย่างที่ว่านั่นแหละ ถึงแม้ว่าจะตั้งใจเต็มที่ก็ตามอ่ะ ตั้งใจ ตั้งใจเต็มที่ล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะ อยากจะทำแต่มีปึ๊กเสี้ยวหนึ่งขึ้นมาว่า โอ้ ไม่รู้จะทำทำไมวะ โดนบังคับอะไรประมาณเนี้ย นั่นก็คือเป็นความที่อีกภาวะอารมณ์หนึ่งที่พาให้เราออกจากตัวบุญเต็มร้อยของเราไปนะครับ นั่น นั่นก็ไม่ดี อยากทำทำเลย ผมว่าอยาก อยากใส่ใส่เลยจบนะครับ แล้วก็กลุ่มของอาจารย์เชษฐ์นะครับ ของกลุ่มของอาจารย์เชษฐ์ ผมก็จำชื่อไม่ได้ กลุ่มของอาจารย์เชษฐ์ อ่า แล้วก็คุณซีนะครับ ก็มาร่วมสมทบบุญมาด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นเจ้าภาพน้ำไปนะครับ จะเป็นเจ้าภาพน้ำให้ ถ้ามันไม่พอก็เป็นซื้อให้อีก ถ้ามันไม่พอก็ต้องซื้อให้อีก ซื้อให้อีก ซื้อให้อีก ไม่ ไม่ให้คนอื่นเขาเป็นนะครับ ส่วนเรื่องของเรื่องที่มาถามว่า แล้วทำไมไม่เป็นเจ้าภาพบริจาคเงินไปเลยล่ะ ผมบอกไปหลายครั้งนะฮะ ใน ในการไลฟ์สดก่อนหน้าที่ผมจะขึ้นมาไลฟ์ใหม่เนี่ยนะฮะ ผมได้เคยบอกไปแล้วว่าการทำบุญอย่างกฐินพระป่า พระป่า พระป่าสามัคคีหรือกฐินเนี่ย กลุ่มนี้กฐินยิ่งแล้ว เมื่อก่อนน่ะมันเคยมีเศรษฐีคนหนึ่งเขารู้ว่ากฐินเนี่ยจะเกิดที่วัดไหนเขาไปจองที่วัดนั้นเลย แล้วเขาไม่ให้คนอื่นไปร่วมเลย เขาไม่ให้คนอื่นไปร่วมเลยครับ กลายเป็นว่าเศรษฐีคนนั้นได้บุญเพียงแค่คนเดียวอะ ได้บุญเพียงแค่คนเดียว โดยที่คนอื่นเขาไม่ได้อะไรเลยอะ กักบุญแต่ก็ยังมีเศษกรรมอะ เพราะว่าจิตใจเขาประสงค์ร้ายที่ไม่ให้คนอื่นเขาไปร่วมบุญนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดี ก็เลย ถือเป็นแนวปฏิบัติมาตอนหลังว่าถือเป็นแนวปฏิบัติมาตอนหลังว่าให้สุริยา บุพสังถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับผมสวัสดีครับถือเป็นแนวปฏิบัติมาตอนหลังว่าถ้ามีการทำบุญใหญ่ๆอย่างเงี้ย ให้ร่วมกันนะ ให้คนนี้มาร่วมนะให้คนนั้นมาร่วมนะประมาณนี้นะครับให้คนนั้นมาร่วมนะให้คนนี้มาร่วมนะผมจึง จะได้มาบอกบุญกับทุกท่านนี่แหละว่า เนี่ยนะพรุ่งนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธท่านจะมาพักที่นี่นะครับแล้วก็มาพาพี่น้องญาติโยมเนี่ยได้ร่วมสมทบบุญกัน ช่วยสร้างโรงพยาบาลแล้วก็ช่วยจัดหาเครื่องมือทางการแพทย์ให้โรงพยาบาลนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์มันแพงมาก มันแพงมากแล้วมันสามารถ ถ้าเราหาให้เขาได้อะมันสามารถช่วยชีวิตเขาอ่ะมันสามารถทำให้ชีวิตของใครที่กำลังใกล้จะ เสียชีวิตอ่ะเขาได้มีชีวิตขึ้นมาครับ นั่นน่ะมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ สำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆนะครับบริเวณใกล้ๆท่านที่มาดูภายหลังก็ขอเชิญนะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลนางัวอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับที่นี่เลยนะฮะวันที่ยี่สิบห้าพรุ่งนี้นะฮะ วันที่ยี่สิบห้าวันนี้ยี่สิบสี่นะพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับพวกผมตั้งโรงทานแล้ว พวกผมอะสุบัน มุทรพัฒน์ถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับผมสวัสดีครับคือพรุ่งนี้ผมตั้งโรงทานตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปแล้วเริ่มตั้งโรงทานแล้วนะครับแล้วก็ วันศุกร์เอ้ยวัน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 จันทร์ตอนเช้าก็ตั้งอีกทีหนึ่งนะครับตั้งอีกทีหนึ่งวันนี้วันพระใช่ป่ะวันนี้วันพระวันมาฆบูชาวันพระใหญ่แต่ว่าหลวงตาออกจากวัดไม่ได้นะหลวงตาไม่ได้ออกจากวัดหลวงตาต้องอยู่ที่วัดนะครับ วันพระใหญ่นะฮะวันพระใหญ่ นะครับ วันนี้วันมาฆบูชาหลวงตาน่าจะอยู่ที่วัดนะฮะ ทีนี้พรุ่งนี้หลังวันพระใหญ่นะครับก็จะเป็นวันขึ้นอ่าหนึ่งค่ำนะครับหนึ่งค่ำวันขึ้นหรือวันแรมวะ อ่าวันแรมหนึ่งค่ำนะครับพรุ่งนี้นะครับเป็นวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสี่นะซึ่ง ท่านจะได้ พบกับหลวงตาบุญชื่นใครยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยเจอนะครับเข้ามาดูในช่องได้เลยเข้ามาดูในเพจได้เลยพรุ่งนี้ผมไลฟ์สดอีกทีหนึ่งแน่นอนนะครับ สบายไป พัชชาเหรอครับสวัสดีครับสวัสดีครับถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมธรรมรงค์ ภูรสชิตภูรสชิตถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับคือพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้จะเป็นการไลฟ์สดให้ดูว่าหลวงตาบุญชื่นท่านมีหน้าตายังไงนะครับท่านเป็นคนแบบไหนท่านเป็นพระแบบไหนท่านเป็นภิกษุแบบใดนะครับแล้วก็ จะได้เห็นว่า ณัฐพลเคสสวัสดีครับผมจะได้เห็นว่าบารมีของท่านเป็นยังไงคนมันเยอะมากขนาดนี้คนมีบารมีเดินมาปุ๊บเนี่ยคนวิ่งตามกัน เป็นพรวนนะฮะ คนวิ่งตามกันเป็นพรวนนะครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะฮะ คนปิดถนนเลยก็มีนะครับแต่ว่าท่านไม่ได้ท่านไม่ได้มีความประสงค์จะให้ปิดถนนนะฮะท่านไม่ได้ต้องการที่จะให้ปิดถนนเลยนะครับแต่ว่าคนเขาปิดถนนให้เพราะว่าอยากให้ท่านได้เดินสบายกลัวรถชนท่านอะไรไม่ใช่เลยหรอกแล้วเดินเท้าเปล่านะพลาสเตอร์ปิดแผลเต็มเท้าเลย พลาสเตอร์ปิดแผลที่เต็มเท้าเลยนะครับแปะเองติดเองแกะเองนะครับไม่ได้ให้ใครทำให้นะฮะ ไม่ได้ให้ใครทำให้นะครับแปะเองติดเองแกะเองครับแล้วก็ ไม่ถือตังค์ไม่รับตังค์นะครับก็คือ เงินที่ได้จากการร่วมบุญปัจจัยของพุทธศาสนิกชนที่ไปร่วมกับท่านนะครับ มีคนเก็บให้ทำบัญชีเรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะเพื่อที่จะเอาไปให้หน่วยงานต่างๆน้ำที่ท่านรับบริจาคตามทางมาเนี่ยตามทางมีคนไปถวายน้ำใช่ไหมเราก็ถวายน้ำอ่ะเนาะพรุ่งนี้ผมก็เป็นเจ้าภาพน้ำไปนะครับ เราก็ถวายน้ำน้ำที่คนบริจาค ท่านไม่ได้เอาไปกินไม่ได้เอาไปที่วัด เอาไปให้ศูนย์เด็กเล็กเอาไปให้โรงเรียนครับ เอาไปให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเอาไปให้โรงเรียนครับ ไม่ได้เอามาไม่ได้เอามากินเนี่ยแกฉันเฉพาะ เฉพาะเท่าที่เท่าที่ฉันได้ฮะท่านไม่ได้พกไปด้วยฮะ ผมก็อยากรู้จริงๆเลยว่าในย่ามหลวงตาบุญชื่นมีอะไรมั่ง อยากรู้เหมือนกัน อ่ะพวกนี้ผมจะเอาเนี่ยเออแล้วอีกอย่างหนึ่ง ผ้าผืนนี้ ยังไม่ได้เขียนผ้าผืนนี้ยังไม่ได้เขียนกลับมาที่ผ้าก่อน ผ้าผืนนี้ยังไม่ได้เขียนนะครับผ้าห่มห่มองค์เจดีย์กองข้าวสีบุญเนาเนี่ยยังไม่ได้เขียน ผมจะ นิมนต์หลวงตาบุญชื่นเป็นเจ้าภาพทางฝ่ายสงฆ์เขียนชื่อให้หน่อย ขอท่านเขียนชื่อให้ ให้หลวงตาได้เขียนชื่อให้นะเป็นเป็นเป็นรูปแรกเป็นคนแรกของผืนผ้าเลย นะครับให้หลวงตาบุญชื่นเขียนให้เป็นรูปแรกเป็นคนแรกของผืนผ้านะครับที่จะเอาขึ้นไปห่มผ้าองค์เจดีย์กองข้าวสีบุญเนานี่นะไม่ต้องบริจาคมาแล้วนะครับไม่ต้องบริจาคมาแล้วนะครับสำหรับผ้าห่มองค์เจดีย์กองข้าวสีบุญเนาได้เยอะมากแล้วนะครับขอแค่ชื่ออย่างเดียวเราเขียนให้ฟรีฮะไม่ได้ ไม่ได้ให้ทำบุญอะไรนะครับ ไม่ได้ให้อะไรเลยผมอยากให้มาร่วมบุญด้วยกันเฉยๆไม่ต้องไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องอะไรแล้วนะครับ เพลงลา ไสยเสงไสยแสงเหรอฮะถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับผมสวัสดีครับ ไม่ต้องอะไรมากนะครับอยากทำบุญทำง่ายๆฮะส่งชื่อมาเราเขียนให้ครับเขียนลงบนผ้าผืนนี้แล้วเอาขึ้นไปห่มองค์เจดีย์กองข้าวสีบุญเนาข้างบนยอดภูเขาภูลังการะยะทางห้ากิโลเมตรไปกับประมาณสิบ กิโลเมตรบวกๆนะครับนี่เลยนะเดี๋ยวเอาไปขึ้นห่มผ้าองค์เจดีย์ให้ สำหรับท่านที่อยากจะร่วมบุญหรอกนะครับไม่ต้องเสียตังค์ ไม่ได้ชวนเสียตังค์ซะหน่อย ไอเสียตังค์อ่ะคือ กล่องบริจาคกล่องนี้นะครับกล่องนี้อยู่ข้างๆผมนี่นะครับกล่องบริจาคเนี่ยคือร่วมบริจาคสมทบทุนนะครับให้โรงพยาบาลเนี่ยเขาจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้โรงพยาบาลนั่นแหละนะครับแต่ว่าคำว่าซื้อให้เนี่ยนะ มันพูดเฉยๆในความเป็นจริงแล้วโรงพยาบาลเขาจัดหาเองครับโรงพยาบาลเขาจัดหาเองหลวงตาเอาเงินให้นะครับ อ่าหลวงตาเอาเงินให้นะครับแล้วก็อ่าอีกโรงพยาบาลหนึ่งมันเป็นสองโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลประจำจังหวัดหนึ่งโรงพยาบาลนะครับแล้วก็โรงพยาบาลประจำอำเภอหนึ่งโรงพยาบาลโรงพยาบาลอำเภอวังยางหนึ่งที่นะครับนั่นคือการสร้างอาคาร อ่านก่อน สร้างอาคารสำหรับโรงพยาบาลวังยางนะครับแล้วก็ส่วนการจัดหาเครื่องมือทางการแพทย์เนี่ยวินวินซักซีสสวัสดีครับผม เครื่องมือทางการแพทย์เนี่ยให้โรงพยาบาลจังหวัดนครพนมโรงพยาบาลจังหวัดนี่คนจะเยอะมาก คนจะเยอะมากๆโรงพยาบาลจังหวัดนะครับโรงพยาบาลจังหวัดนี้รับคนเยอะมากเขาไม่ได้สนใจเรื่องอาคารตอนนี้เขาสนใจเรื่องอุปกรณ์ทางการแพทย์ มันไม่ใช่แค่ว่าเราจะต้องไปซื้อกรรไกรซื้อมีดผ่าตัดหรืออะไรอาจจะไปซื้อพวกน้ำเกลือก็ได้ นึกออกป่ะอาจจะไปซื้อเข็มอาจไปซื้อสายยางอาจไปซื้อนั่นซื้อนี่อะไรก็ตามที่มันเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ครับซื้อหมดฮะซื้อซื้อประเภทนั้นซื้อหมดเลยนะครับเพื่อมาให้โรงพยาบาลนครพนมเขาได้ช่วยเหลือผู้คนนะครับเราอ่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือผู้คน ให้คิดไปแค่นี้เราเวลาเราทำบุญเราคิดแค่นี้ผมจะคิดแค่นี้ว่าเอออย่างน้อยๆเราก็เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือนะแค่นั้นพอฮะไม่ได้บอกว่าเอ้ยมึงไม่รู้จักบุญคุณกูเลยเหรอกู ช่วยโรงพยาบาลนครพนมตั้งหลายบาทนะเว้ยแบบนั้นมันไม่ได้บุญหรอก เราไปบอกเราให้เราภูมิใจตัวเราเองเราภูมิใจเองเลยว่าเออเราได้ช่วยเหลือคนแล้วเว้ย ดีใจจังภูมิใจจังได้ทำให้คนใกล้ตายได้รอดตายผมเคยขับรถพาน้องคนหนึ่งไปที่โรงพยาบาลนะ ผ่าตัดสมองด่วนเลยนะแล้วก็ต้องส่งไปโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียงอ่ะร้อยกิโลเมตรอ่ะ ไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บโรงพยาบาลรับไม่ได้ปุ๊บต้องส่งต่อด่วนเลยร้อยกิโลเมตรผมนี่เหยียบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ ขับรถถนนทางอ่าลูกลังอ่ะทางดินแดงอ่ะไปจนถึงโรงพยาบาลอ่ะโอ้โหผมนี่กลัวรถรถคว่ำมาก แต่ว่าพอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บเลือดเลือดอะไรในรถอ่ะผมบอกว่าไม่ต้องเจ้าของอ่าพ่อแม่ของเด็กอ่ะไม่ต้องมาอะไรกับผมนะเดี๋ยวผมทำของผมเองในรถเนี่ยผมทำของผมเองเสื้อผมอ่ะมันไม่มีอะไรซับเลือดกันตอนนั้นพ่อแม่เขาเลอะไปด้วยเลือดอ่ะเสื้อเชิ้ตผมอ่ะ โอ้โห ไม่ได้เสียดายนะบอกน้องพูดพูดให้ฟังก่อนว่าไม่ไม่ได้เสียดายนะครับ เสื้อเชิ้ตสวยอยู่หรอก บอกว่าเอาเสื้อผมมาซับเลยเอาเสื้อผมซับไปก่อน เอาเสื้อผมซับไปก่อนกดทับกดต้องกดอ่ะพ่อแม่เขาถอดมันมันก็ไม่ควรถอดเสื้อใช่ไหมผมแล้วว่าให้กดทับไปก่อนกดกดไว้ก่อนกดไม่ให้เลือดมันออกมาเยอะ ไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บ วันหลังอ่ะพ่อแม่เขาซักเสื้อมาคืนผมแฮะผมบอกเฮ้ยไม่เป็นไร <laughs> ไม่ต้องเออแล้วก็รถผมอ่ะเขาถามว่า อ่าค่าน้ำมันเท่าไหร่แล้วก็ไอในรถอ่ะมันจะต้องไปล้างไปคาแคร์ไปอะไรอ่ะมันเท่าไหร่เขาถามเงี้ยผมว่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนั่นคือ นั่นคืออะไรรู้ไหม นั่นคือความสุขของการที่ได้ช่วยเขาให้พ้นจากภาวะการเกือบตายอ่ะ เออช่วยให้เขารอดตายนะครับนั่นคือความสุขของการช่วยให้คนรอดตาย ผมยังไม่ผมไม่เคยนะเดินไปหาเพื่อนเอ้ยกูเคยช่วยมึงนะเว้ยไม่มีฮะ ไม่เคยครับ ไม่มีฮะ มีแต่น้องมันเดินมาพูดว่าโอ้ยผมรอดตายก็เพราะพี่นี่แหละ ผมจำไปจนวันตายเลยผมรอดตายก็เพราะพี่นี่เลยเนี่ยผมผมได้ยินคำนี้แล้วเราแบบว่าเฮ้ย โอ้โห มึงไม่ต้องมา ไปถามเขาเลยว่ามึงจำกูได้ไหม ไอ้นั่นน่ะมันจำเองไปจนวันตายเลยว่าคนนี้ช่วยเขาประมาณนี้เราก็จะได้รู้แล้วว่าเออเนี่ยเราเราได้ช่วยเขานะเหมือนกันฮะกับการบริจาคเงินโรงพยาบาลเนี่ยคือได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือคนอื่นครับ ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือคนอื่นผมช่วยโรงพยาบาลใช่ป่ะสมมติแม่ผมเนี่ยป่วยเข้าโรงพยาบาลด่วนปุ๊บเนี่ย ผมก็ยังภูมิใจว่าเออ แม่ได้มาโรงพยาบาลเนี่ยเงินที่เราช่วยโรงพยาบาลเนี่ย อาจจะได้ช่วยขณะนี้มัน กำลังช่วยแม่กูอยู่ก็ได้ประมาณเนี้ยเราอาจจะคิดได้ประมาณนี้เลยนะครับจริงๆเงินที่เราช่วยไปเนี่ย มันเหมือนกันกับว่าเหมือนกันกับที่เขาเล่าอะว่า คนไปบีบบีบแตรไล่รถพยาบาลใช่ไหมบีบแตรไล่รถพยาบาลว่าทำไมไม่หลีกทางวะทำไมไม่หลีกทางวะอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าหารู้ไหมว่าในรถพยาบาลอ่ะคือพ่อหรือแม่ตัวเองอะไรประมาณเนี้ย เหมือนกันฮะอันนั้นมันทางไม่ดีนะแต่ถ้าทางที่ดีก็คืออย่างที่ผมบอกแหละเราได้ช่วยโรงพยาบาลปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าไอ้เครื่องช่วยหายใจหรือว่า เครื่องช่วยหายใจหรือว่าเครื่องปั๊มหัวใจหรือว่าเครื่องอ่าเอ็กซเรย์ต่างๆเนี่ยมันอาจในนั้นมันอาจจะมีเงินคุณอยู่ด้วยก็ได้ ในนั้นน่ะมันอาจจะมีเงินคุณอยู่ก็ด้วยก็ได้เตียงที่พ่อแม่คุณนอนในโรงพยาบาลอาจจะเป็นเงินคุณก็ได้ ใครจะไปรู้ ไม่มีใครรู้หรอก ฉะนั้นน่ะทำไปเหอะทำบุญไม่ต้องไปหวังอะไร ไม่ต้องไปหวังอะไรแต่ถ้าผมหวังนะผมจะมีหวังอย่างเดียวเลยคือขอให้ ขอให้เวลาที่แม่ผมป่วยอ่ะ ให้แม่ผมสามารถเข้ามาได้รับการรักษาแล้วหายกลับไปบ้าน แค่เนี้ยเวลาผมขอผมจะขอแค่นี้ผมไม่ได้ขออะไรมากหรอกผมขอแต่แม่ละช่วงเนี้ยเพราะแม่ผมแก่มากแล้วผมทำใจแล้วนะผมคุยกับแม่เสมอนะผมคุยกับแม่ผมเสนอเสมอนะครับเรื่องตายเนี่ย เรื่องการตายเนี่ยของแม่ผมเนี่ยผมพูดเสมอนะจนมันเป็นเรื่องปกติแล้วนะ จนมันเป็นเรื่องปกติเชื่อปะผมคุยกับแม่เนี่ยจนเป็นเรื่องปกติทำให้แบบว่า เออโอเคแหละถึงตอนนั้นมันก็รับไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละแต่ว่ามันมันก็ยังมีการเตรียมใจไว้แล้วนะครับตอนนี้คือเตรียมใจตายไว้แล้วผมก็เตรียมใจตายนะผมพูดจริงๆนะฮะสถาพรจินาชัน จิ จินะชานถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับผมกันไว้ก่อนเผื่ออ่านผิดแฮะเออนะครับอ่านตามที่ผมอ่านตามที่ผมอ่านได้นะครับวันโอ้เจอภาษาอังกฤษนี่เล่าให้ฟัง วันก่อนวันก่อนนู้นนะไป รับนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวที่เป็นที่เป็น ชาวเวียดนามแต่ว่าใช้ภาษาอังกฤษล้วนเลยนะครับ ใช้ภาษาอังกฤษล้วนเลย มีการแสดงความยอดโฟนเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย ตัวข้อความไม่ขึ้นเลยในในช่องแดงฮะ ทำไมมันบล็อกข้อความจังเลย ผมขึ้นไลฟ์แล้วนะครับแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้หรือว่าเย็นนี้เย็นนี้ผมอาจจะไลฟ์อีกทีหนึ่งนะครับเป็นการเป็นการแจ้งข่าวเพราะว่าตอนนี้ยังรู้กันไม่ทั่วฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์บอกกันไปด้วยนะครับว่าเราจะร่วมทำบุญกันในวันพรุ่งนี้นะครับเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับสำหรับ บัญชีก็ อาจจะใช้ผมอยากใช้บัญชีกลางอยู่นะ ผมอยากใช้บัญชีกลางอยู่นะเดี๋ยวต้องต้องถามทางผู้ประสานงานกันนะครับว่าเขาจะให้ใช้บัญชีกลางหรือว่าหรือว่าใช้บัญชีไหนถ้ามันไม่ได้ใช้บัญชีผมก็ได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าหลักฐานผมมีอยู่แล้วในนี้ใครบริจาคมาเท่าไหร่อยู่ในนี้นะครับต้องต้องแจ้งด้วยนะไม่ใช่ไม่แจ้งนะต้องแจ้งเดียวคลองเตยสวัสดีครับผมใครบริจาคเท่าไหร่ต้องแจ้งนะถ้าไม่แจ้งไม่ได้ผมจะได้มาพูดหนึ่งผมมาพูดในไลฟ์สดนะครับสองคือผมพูดตรงผมเป็นโฆษกงานด้วยนะครับผมต้อง เหมือนเป็นไวยาวัจกรอะเนาะ <laughs> ผมก็ต้องพูดออกไมค์ให้คนเขารู้ว่าคนนี้บริจาคเท่านี้คนนี้บริจาคเท่านี้เพื่อทางหน่วยงานจะได้จดจดจดนะครับผมประมาณนั้นนะสำหรับท่านที่ ท่านที่อยากจะร่วมบุญในวันพรุ่งนี้นะครับกับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธก็สามารถสามารถสามารถโอนตังมาได้ระหว่างระหว่างการไลฟ์สดนะครับผมพอหมดวันพรุ่งนี้ปุ๊บนะครับ พอหมดวันพรุ่งนี้ปุ๊บอ่าน่าจะหยุดอยู่ที่ น่าจะหยุดอยู่ที่แถวแถวเกือบเที่ยงคืนนะครับผมก็จะงดปิดรับบริจาคเลยปิดรับบริจาคเลยแล้วก็ไม่รับเลยนะครับไม่รับแล้วเที่ยงคืนพรุ่งนี้นะครับไม่รับเลยเพราะว่า มันอันตรายมันอันตรายที่ผมจะจะเปิดรับบริจาคตลอดเวลาเนี่ยมันไม่ได้เดี๋ยวเขาว่าเอานะครับไม่ดีไม่ดีเราทำงานราชการผมเข้าใจนะผมทำผมเนี่ย ผมทำเรื่องรับบริจาคมามากต่อมากแล้วนะครับ ซ่อมบ้านคนจนนั่นนี่นู่นน่ะ ผมรอดมาได้เพราะว่า เรื่องโปร่งใสนะ เรื่องนี้เรามาบอกมาพูดกันในนี้เลยนะครับมาพูดกันในนี้เลยมีหลักฐานเรียบร้อยนะครับผม มีหลักฐานเรียบร้อยนะครับมันทำให้ มันทำให้เราอะ รอด มันทำให้เรารอดจริงๆเงินทุกบาททุกสตางค์ท่านได้ใช้มีประโยชน์แน่นอนนะครับมันทำให้เรารอดนะตรงตามวัตถุประสงค์เหมือนซ่อมบ้านผมก็เอาเงินไปซ่อมบ้านนะครับเดี๋ยวเราจะซ่อมบ้านอีกนะแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะครับขอทำบุญกับโรงพยาบาลก่อนพาทำบุญโรงพยาบาลผมไม่มีอะไรมากหรอกอยากพาทำบุญนั่นแหละถ้าถ้ามันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเหลือบากกว่าแรงก็เชิญชวนนะครับเชิญชวนพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เริ่มทำบุญกันพรุ่งนี้ตอนสักประมาณ ออม เอ่อบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับบ่ายโมงเป็นต้นไปจะเริ่มแล้วเราก็เริ่มเตรียมงานเตรียมนู่นนี่นั่นแล้วนะครับบ่ายโมงเป็นต้นไปแล้ว นะฮะยังไงก็เชิญชวนนะครับเชิญร่วมทำบุญกัน ส่วนเลขที่บัญชีเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะ ขอถามทางผู้ประสานงานก่อนนะครับ ว่าจะเอายังไงนะจะใช้เลขที่บัญชีกลางหรือว่าบัญชีผมบัญชีผมก็ได้นะครับ ผมมีเงินสดอยู่คือบริจาคมาปุ๊บผมก็เอาเงินสดให้เขาบริจาคมาปุ๊บผมเอาเงินสดให้เขาประมาณนั้นนะครับ ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา เราถือไว้รออยู่แล้ว เพราะว่ายังไงเนี่ยเราต้องได้ทำบุญอยู่แล้วเราเราอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับ เราต้องได้ทำอยู่แล้วนะอย่างน้อยๆผมไม่ได้ผมเนี่ยตอนเนี้ยผมร่วมบริจาคไปแล้วนะครับ เป็นเงินสดไปแล้ว แล้วก็ ขอเป็นเจ้าภาพน้ำไปแล้วนะครับ ซึ่งไม่ต้องใส่ชื่อ นึกออกปะไม่ต้องใส่ชื่อ เป็นเจ้าภาพน้ำไปแล้วในวันในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็มะรืนนี้ก็จะขอเป็นเจ้าภาพน้ำเขาอีกรอบนึง นะก็ไม่ต้องใส่ชื่อ อยากเป็นเฉยๆเนี่ย อยากเป็นเฉยๆไม่ต้องใส่ชื่อก็ได้ ไม่จำเป็น มันอยู่ที่บุญอยู่ที่ใจ บุญอยู่ที่ใจ เรารู้ว่าเราทำ เรารู้ว่าเราได้ทำครับ เราไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ เรารู้เลยว่าเราได้ทำเรารู้ ผมรู้ว่าผมได้ซื้อน้ำ ถวาย ผมรู้ว่าผมได้ซื้อน้ำแจกให้กับคนทั่วไป ผมรู้ว่าผมได้ ร่วมบริจาคเงินทำข้าวต้มโรงทานให้คนทั่วไปได้กิน นะครับ ตั้งแต่ตอนเย็นจนถึงตอนเช้า ผมรู้ว่าผมได้ ร่วมซื้อนั่นซื้อนี่ ผมรู้ว่าผมได้ พาคนนี้คนนั้นทำบุญ ผมรู้ว่าผมได้ไลฟ์สดเพื่อชวนคนมาทำบุญ แค่นี้ผมก็พอละไม่ต้องอะไรเยอะครับ มันไม่จำเป็นต้อง มันไม่จำเป็นต้องไปแสดงตัวอะไรเยอะแยะมากมายหรอกครับ แค่นั้นเองเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปทานข้าวกันก่อนดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงพรุ่งเอ้ย เป็นเย็นนี้ดีกว่า เดี๋ยวเย็นนี้ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นมาไลฟ์สดหาทุกท่านอีกทีหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงถึงตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมท่านใดที่ชมผ่าน Facebook ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ท่านใดที่ชมผ่าน YouTube ก็กด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ ท่านที่ดูผ่าน TikTok นะ TikTok ผมยังไม่ได้เปิดดูนะไอไอตัวดำๆนะผมยังไม่ได้เปิดดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมส่วนเย็นนี้เจอกันครับ เดี๋ยวผมหาข้อมูลเพิ่มเติมให้เกี่ยวกับ กำหนดการนะครับ แล้วก็ แน่นอนพรุ่งนี้เราได้ทำบุญร่วมกัน ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะขอทุกท่านจะได้พบแต่ความดีความเจริญนะฮะหลังจากที่ จะได้ทำบุญร่วมกันไปแล้วนะครับผมพรุ่งนี้เอ้ยไม่ใช่เย็นนี้เจอกันครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ ปิดไง